โอเคนะครับเราจะมาซ่อมประตู ของผมตัวนี้นะมันไม่เลื่อนนะ แต่ฝั่งนู้นได้อยู่นะ ฝั่งนี้ไม่ลงเลย Civic โอเค cvic FD ผมจะรื้อก่อน ถ้าผมมองแล้วก็น่าจะมีน็อตอยู่แถวนี้ บ้างไหมวะ เอาชิบหายละ อ่ะมีตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็ ตัวนี้มีเปล่า ต้องงัดขึ้นมามั้งตัวนี้นะครับงัดแล้วก็ถอยหลัง โอเค สิ่งที่เราเจอนะครับก็คือทุ่นมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมัน มันคล้ายๆมันโสโสโครกมากเลย นะครับต้องผ่าตรงส่วนนี้นะครับ ตรงหน้า contact นี่แหละ ให้เช็ดหน่อย แล้วก็ขยับตัวเขี้ยวนะครับสองเขี้ยวนี้งานขึ้นนิดนึง นะครับมันสึกนะถ้าไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ต้องรื้อออกมาหมดเลยเดี๋ยวลองก่อนนะครับลองงัดขึ้นมาก่อนงัดขึ้นมานิดนึงนะครับมันสึกก็งัดขึ้นมาให้มันอ้า งัดขึ้นมาแบบเนี้ย ได้ละเดี๋ยวเรายัดลงไป ทั้งสองฝั่งนะมีสองฝั่ง โอเคเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ก็ ลงไปนะครับ ใช้ได้นะ รับปล่อยมันก็จะออโต้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับจบครับ